หมูติงกับบ้านกรูบาท ก็ปั่นโยหัวหมูมา โยฮะ
等一下。
好，我要一个哈。
好。那个好了哦。
คนเยอะมากครับวันนี้ เขากำลังเริ่มดันนาดำนาแล้วครับ ดำนาช่วงแรก ฝนมืดมาอีกแล้วครับ ฟ้ามืดจะตกมาอีกมั้งนี่ ไปกลับก็ประมาณเกือบยี่สิบโลนะครับ ประมาณยี่สิบโลนี่แหละ วันนี้ลมแรงครับ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละลมลมแรงมาก ขากลับไม่เหนื่อยครับ ก็มันต้านลม เดินลงเดินออกกำลังกายไปให้ตัวครับ เดี๋ยวจะแวะซื้อกระเทียมอยู่กระเทียมหมด